สวัสดีครับคุณผู้ชมขี่เที่ยวกินก็กลับมาพบคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นทริปกระทันหันนะครับ เราจะไปบ้านคุ้งตโนดที่ที่เราเคยไปใน อี พี ที่ สิบสาม นะครับ วันนี้เรามีผู้ร่วมทริปเป็นเพื่อนเก่าสมัยรุ่นบุกเบิกที่ขี่บิ๊กไบค์ด้วยกันครับ นี่ครับคุณป้อมนะครับนี่
เอาสักแก่เลย
<laughs> นี่เป็นเพื่อนร่วม BanditClub สมัยก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่ไหนแล้วก็ไปกินอะไรอร่อยๆวางแผนไว้แล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าไปร้านไหนนะครับผม โอเค ไปกันเลย อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ขี่เที่ยวกินด้วยนะครับ ไปไปตอนนี้เราก็มาขึ้นแพขนานยนต์นะครับ ที่ท่าเรือปู่เจ้าสมิงพรายฮะ เดี๋ยวเราจะข้ามเรือไปฝั่งสมุทรปราการแล้วเดี๋ยวเราจะไปออกถนนพระรามสองนะครับ นี่สมาชิกของเรานะครับ เดี๋ยวไปดูหน้าดูตากันนะครับ ตอนนี้อยู่ในหมวกกันเนาะนี่ไปเที่ยวกันในรอบโอ้โหแม่งเป็นสิบปีนะ เดี๋ยวไปเจอไปดูหน้าดูตากันที่ร้านอาหารนะครับตอนนี้เราก็มาถึงคลองโคนแล้วนะครับ มาร้านอาหารของพี่ชายคนละพ่อคนละแม่นะครับ
เป็นพี่ยังไงวะ
<laughs> อ้าวก็เรียกเขาพี่ก็พี่ว่าอะไร <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านครัวย่าโลมนะครับ อยู่ตรงคลองโคนฮะ ที่นี่ก็เป็นศูนย์อนุรักษ์ป่าชายเลนคลองโคนผู้ใหญ่ชงด้วยนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปสั่งอาหารแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวพาเยี่ยมชมบรรยากาศแถวนี้นะครับ
ถ้ามีตรงไหนมีน้ำมันก็แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วใช่ไหมซึ่งมันทำให้ มีความหลากหลายของแร่ธาตุหรือว่าสารอาหารทำให้เรามีอาหารการกินขึ้นมาหลากหลาย ถ้าไม่มีสารเคมีปล่อยลงมาไม่มีขยะมูลฝอยเราพวกเราช่วยกันดูแลธรรมชาติ
นี่ครับสมาชิกของทริปเราวันนี้นะครับ คุณป้อมกับคุณจีนครับ เพื่อนเก่าแก่ครับ นี่โอ้โหไหวด้วยมารยาทงาม
มึงอยากไปลงคลิป
เป็นไงฮะ
ให้คลิปมันมีอะไรดีๆบ้างชีวิต
ไม่ไม่ได้ขี่มากี่ปีฮะ
ไกลๆปีละ
โอ้โห
สิบ
โอ้โหเป็นสิบ
กว่า เป็นสิบนะ
ตะกี้จอดรถปุ๊บแม่ง
ทรมานมาก
<laughs> จอดรถปุ๊บร้องครวญครางกันเลยครับท่านผู้ชม
ปวดไข่อย่างแรง ขอโทษ
เหลือระยะทางอีกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบแปดโลนะครับ
พักครึ่งด้วย
พักครึ่งนี่เอาแถวไหนดีอะเพชรแล้วกัน โอเค เดี๋ยวไป ดูกับข้าวนะครับ ว่าเราสั่งอะไรกันไปบ้างนะครับ ตอนนี้อาหารของเรามื้อเที่ยงก็มาครบแล้วนะครับ อันนี้เป็นยำใบชะครามนะครับ อันนี้ต้มยำปลากระพง กุ้งราดซอสมะขาม อันนี้เป็นชุด ปลาทูน้ำพริกใบชะครามนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ครัวย่าโลมนะครับ โอเค ขอกินก่อนนะครับ ครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะเดินทางสู่ ปราณบุรีนะครับ ตอนนี้ก็อิ่มแล้ว ตะกี้เผลอสั่งไปเยอะมาก กินโคตรเยอะเลยใช่ไหมเพื่อน
นอนได้ไหม
อิ่มจนง่วงแล้วเนี่ย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวถ้าไงขอเดินทางก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านคุ้งตะโนดแล้วนะครับ บ้านริมทะเลของเรา วันนี้เรามานอนตากลมทะเลชิวๆนะครับ โอเค เดี๋ยวถ้าไงผมขอจัดสัมภาระเข้าที่เข้าทางก่อนนะครับ ครับ คุณผู้ชม ตอนนี้ก็ได้เวลารีแลกซ์ของขี่เที่ยวกินแล้วนะครับ พรุ่งนี้มี plan ว่าจะไปจุดชมวิวเขาแดง ถ้าตื่นมาแล้วมีแรงขับเคลื่อนในร่างกายว่าเอ้ย กูไปไหวเว้ย เดี๋ยวเราจะไปขึ้นจุดชมวิวเขาแดงกันนะครับ แต่ถ้าไม่ไหวก็เที่ยวแถวนี้เอา คืนนี้ขอปิดคลิปตรงนี้ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม สภาพเสียงก็ตามสภาพนะ
กลับเย็น
<laughs> นี่ครับมื้อเช้าของเรา ข้าวต้มกุ้งร้านอะไรนะทำไซอ่ะ อร่อยไหม
อร่อย
โอเค เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวเราจะพาไปเดินนะ จุดชมวิวเขาแดงนะครับ ทุกคนดูสภาพตอนนี้นะฮะ
สบาย
<laughs> สบาย เอายาไปพร้อมยัง
เตรียมแล้วยายาหอบยาอะไรเตรียมแล้ว
<laughs> โอเคครับกินข้าวก่อนครับ เดี๋ยวพาไปเดินเขาแดง เป็นไงฮะตะกี้เกิดเหตุ ฉุกละหุกนิดหน่อย รถเก่าคนก็แก่รีเลย์สตาร์ทเสีย เข็นกันเหนื่อยเลยครับคุณผู้ชม แต่ตอนนี้เราก็มาถึงทางขึ้นไปจุดชมวิวเขาแดงแล้วครับ เดี๋ยวเดินขึ้นเขาไปแล้วก็จะพาไปดูวิวข้างบนนะครับ ไป
คือแบบเป็นแบบนี้เลยเหรอ เป็นแบบเดิน
คืออะไร
เดินอย่างนี้ไม่มีอะไรบอก
ใช่ สายป่าเลยครับ
แล้วไม่มีใครบอกเราหรอว่าต้องไปทางไหน
ไม่มีฮะ เดี๋ยวถ้าไม่ลงมาในภายในหนึ่งชั่วโมงเขาก็ไปตามเราเอง <laughs> นี่คุณผู้ชม
ขึ้นทางนู้นเหรอ
ทางขึ้นเนี่ยเห็นปะ เดี๋ยวเราจะต้องเดิน สี่ร้อยกว่าเมตรนะครับ ไป โอเค โอ้ย นี่เดินกันมาแค่ ห้าสิบ เมตรเองนะคุณผู้ชม
กลับเถอะ
<laughs>
อุ้ยเธอรอสามีฉันด้วยเอ็ม
เอ๊ะ รอสามีมึงด้วย ดูสภาพกูก่อน เขาบอกว่าภู ภูกระดึงพิสูจน์รัก มึงไม่ต้องไปภูกระดึงหรอก เดี๋ยวมึงก็รู้ พิสูจน์รักไหมเขาแดงเนี่ย
ชันนะ
เป็นไงเพื่อน
โอ้สบายสู้สู้
จิ๊บว่ะ
ฮะ
จิ๊บจิ๊บว่ะ
สู้สู้
จิ๊บจิ๊บอ่ะ พอบันทึกกล้องนี่แหมปากดี เออ เจอเชือกแล้วเว้ย เจอเชือกแล้ว ใกล้แล้วฮะ ใกล้แล้ว ใกล้จะลงแล้ว <laughs> ตอนนี้ เดินกันขึ้นมา หนึ่งร้อยแปดสิบเมตรแล้วครับ
เฮ้ยยังไม่ถึงสองร้อยอีกเหรอ
เฮ้ย ป้ายถี่เหลือเกิน
ชิวๆอ่ะ ไปไปไม่ยัง มึงมึงคัดยังมึงคัดยัง
ไม่คัด ตอนนี้ผมเริ่มทิ้งห่างเพื่อนๆแล้วฮะ เพื่อนนำนะไม่ใช่กูนำ <laughs> ได้ข่าวว่าคุณจะไปถ้ำไทรอีกเหรอฮะ
ไป
วันไหน
ถ้าไป
วันนี้ วันนี้เลยฮะ
แต่ว่าวันนี้อยากไปแต่ว่ารถมันเสีย
ใครไปกับมึง <laughs> ไง โอ้โห ทุกคน ใกล้แล้ว พวกเราใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้จะลง <laughs> โอ้ย ถึงแล้วป้อม
จุดชมวิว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  เขา แดง
แดง แดง แดง แดง
ฮัลโหล
ถึงกันเหรอ
ถึงแล้วเพื่อน ถึงแล้วครับทุกคน วิววิววิวหมุนหมุนตอนนี้หมุนสามร้อยหกสิบองศาอยู่ ครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึงจุดชมวิวเขาแดงแล้วนะครับก็คุ้มค่าเหนื่อยนะครับ ที่ขึ้นมา สี่ร้อยแปดสิบ เมตรเดี๋ยวเราก็ ลง ไปจุดข้างล่างแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปเตรียมตัวออกเดินทางกลับเข้ากรุงเทพนะครับ จะพาไปกินข้าวที่ไหนเดี๋ยวก็ติดตามชมอีกทีเนาะ ไปตอนนี้ขอเสพบรรยากาศข้างบนนี้แป๊บหนึ่งนั่งพักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวลงละ โอเค เอ๊ะ หนึ่งสองสาม โอเค เป็นไงครับเพื่อนๆ
สุดยอดเลย
อีกรอบปะล่ะ
โอ้ยปากปากดีที่ปาก
นี่ขากูสั่นละลิกละลิกลิกตอนที่ขาลงเนี่ย
ปากปากดี อะไรนะ
ขาสั่นเลยตอนลง
ขาสั่นละลิกละลิกละลิก
เออตอนลงอ่ะ
ตอนนี้เราก็ลงมาจาก จุดชมวิวเขาแดงแล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนต่อเพื่อน ไปหาดนะไปลองไปดูหาดดูนะ โอเค
ไป
นะครับทุกคนเดี๋ยวเราพาไปเที่ยวหาดสามพระยานะครับ เสียค่าเข้าไหมครับ
เข้าค่ะ
เท่าไหร่ครับ
ที่เราสี่สิบ
โอนได้ปะ
นะ
โอนได้ไหม
ได้เงินสดอย่างเดียว
ขอดูก่อนมีเปล่า มีมีเงินสดเปล่าวะ โอ้ยกูมีสี่สิบพอดีมึงมีเท่าไหร่ คนละเท่าไหร่นะ ไม่มีเหรอ ไม่มีไม่โอนมากลับ ขอกลับรถหน่อยนะครับ ครับคุณผู้ชมตะกี้เราจะไป หาดสามพระยานะครับแต่ว่าเราไม่พกเงินสดพี่ๆที่อุทยานเขาก็ไม่รับโอนด้วย <laughs> ก็เลยอดเที่ยวเลยหาดสามพระยาตอนนี้กลับมาที่นี่ครับที่พักเรานี่เด็กๆขำขำขำกันตอนนี้
ไม่ขำเลยไม่ขำ
ขำเปล่า ไหนใครจะกินกุ้งไหนขอดูกุ้งไซส์ที่กุ้งเผาหน่อยสิโอ้โหดูจะเอามาเผาดูสิดูไซส์ นี่โอ้โหไม่ธรรมดานี่
ตัวโคตรเล็กกินได้ไง
<laughs> พูดเองด้วยตัวโคตรเล็ก <laughs> โอเคเดี๋ยวขอเก็บสัมภาระนู่นนี่นั่นแล้วก็เดี๋ยวเดินทางกลับกรุงเทพนะครับพาไปกินข้าว เอาครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ถึงเวลาเดินทางกลับเข้ากรุงเทพแล้วนะครับ ที่คุ้งตะโนดก็จะลาไว้ตรงนี้นี่เจ้าบ้านเจ้าของบ้าน โอเค เจอกันเดี๋ยวพาไปกินข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าพาไปกินร้านเฮียหมูนี่ก็จะอร่อยหน่อยเดี๋ยวไปดูกันที่ร้านอร่อยๆ ตอนนี้ก็ถึงร้านอาหารถ้ำไทรซีฟู้ดแล้วนะครับ ไปดูว่ามีอะไรกินมั่ง แล้วก็จะอร่อยขนาดไหน โอเค ไป ไปกันเลย
จะแวะตลอด
แวะไหน
ไม่ไม่ไม่ใช่แบบนั่งพักไง
มึงอย่าแวะบ่อย
พักไง
สงสารคนเข็นด้วย <laughs>
อ๋อเออว่ะ ก็ไม่ต้องดับเครื่องไง
เป็นรถรุ่นพิเศษนะฮะรถสนามนะครับ เวลาจะสตาร์ทต้องเข็นนะฮะ
ตัวแรง ทางทุกงาน
อยู่ที่คนแล้วล่ะกูว่าเนี่ย มาแล้วนะครับ อาหารของเราปลาทรายทอดนะครับ อันนี้แกง แกงเผ็ดใบชะครามกุ้งนะครับ แล้วก็อันนี้ ต้มยำปลาอะไรไม่รู้ โอ้ย โอเคครับท่านสมาชิก
กินเถอะ
เชิญครับ เชิญครับ เชิญทำพิธีเปิดละ ร้านอาหารถ้ำไทรซีฟู้ดสอง ถ้า search Google Map จะอยู่ซอยข้างๆโรงพยาบาลปราณบุรีนะครับ ใครมาปราณบุรีลองแวะมาชิมดู อร่อยยกนิ้ว ตอนนี้ขี่เที่ยวกินก็มาถึงเพชรบุรีแล้วนะครับ เอ่อ อี พี นี้ก็อย่างที่เห็นครับไปเที่ยวกันมาที่คุ้งตะโหนดนะครับ มีการวางแผนกันเล็กน้อยแค่วันเดียวนะครับ แล้วก็ได้ชวนเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมานานเหมือนกัน แล้วก็เขาไม่ได้ไปเที่ยวกันประมาณสิบปีแล้วมั้งกับมึง ใส่ผมโม่งของมึง <laughs> โอเคครับ อี พี นี้ก็จบลงไปอย่างสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าจะไปเที่ยวไหนก็ติดตามชมนะครับอ่ะฝากช่องให้หน่อยเพื่อน
ฝากช่องขี่
เที่ยวกิน
เที่ยวกินด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กด
อย่าลืม
subscribe ให้ด้วย
อ่าโอเค อี พี หน้าจะไปเที่ยวที่ไหนก็ติดตามชมนะครับ อย่าลืมกด subscribe ช่องใน YouTube ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องนะครับผม โอเค เจอกันใหม่ อี พี หน้าขี่เที่ยวกิน
บ๊ายบายครับ
สนับสนุนขี่เที่ยวกินโดย DorizPlus อาหารเสริมสำหรับผู้ชาย